เอาใจพระใส่บาตรเลยค่ะลูก ค่อยๆ สาธุด้วยครับ นั่งกรวดน้ำกันค่ะ นั่งกรวดน้ำกัน เห็นไหมน้องไก่รู้เรื่องน้องไก่ทำทุกวันนั่งลงค่ะ จับมือพี่นัทด้วยนะคะลูก เร็วๆ
ตั้งใจกรวดน้ำนะ
พี่นัทกรวดน้ำสองมือนะคะ ลูกจับสองมือ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคาลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปะทิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
พี่นัทเทหมดขวดค่ะ
สัพพิติโย
เทน้ำหมดค่ะ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทันทาสิเทสานิทางพุทธาปาทาหิโตจัตตารโอธรรมาวัฏอันติอายุวันโนสุขัง
แล้วก็ยกพนมมือค่ะ
ภาลัง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงนะเจริญพร
สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับพี่ไกด์น้องนัทพี่นัทน้องไกด์เก็บค่ะลูก สาธุครับ